ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Time Gammer TV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เกม Mario Neko แล้วก็มาอยู่กับทีมงาน อีกคนนึง จะแนะนำตัวหน่อยดิ
ครับสวัสดีครับพีครับ จบปะ
โอ้โหพี่ ยังค้างกับเมื่อกี้อยู่เลยนะเอาเล่นเอ๊ะตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย ไม่ยุ่งกับมันละ ไปตาม step เลยอะ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ จะ เล่นเล่นอย่างแม่เอ๊ะ แล้วเราจะเอาออกมาเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อกี้อีกอะ เดี๋ยวจะเหมือนตอนนั้นอะอะ ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอมหรอก เฮ้ยไม่ไปเจ็บ เออเออเออ โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะมาโดนตรงนี้เลย อะ ยิงยิงมันบอกเขาบอกว่าเป็นเกมของเกมคลายเครียดเนาะ เกมคลายเครียด
ยิ่งเล่นยิ่งเครียดเลยดิ
เลยสมมติว่าเพิ่งทำงานเพิ่งงานเสร็จทำงานเสร็จใหม่ๆเครียดมาก ไปนั่งเล่น Mario Neko เห็นเขาบอกว่า
เครียดหนักกว่าเดิม
เอ้ย ไม่ได้แอมหมูไม่ได้แอมหมูเอ้ยอะนี่นี่นี่ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก เฮ้ยเฮ้ย อืด อะเอ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่
ถ้าไม่ข้ามมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ถ้ามันข้ามก็จะข้ามไปตัวนั้นได้เหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ย อะ ไม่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 เอาตังค์ก่อน <laughs> ยังเก็บเอาตังค์อีก เดี๋ยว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 สูงไปสูงไปไม่ดีสูงไปไม่ดี สูงไปก็ไม่ดีนะ เดี๋ยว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  มามามาน้องพี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัวตึ๊ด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 หาตัวมากเลย นี่นี่ผ่านแล้วนี่ยังไม่ ผ่านแล้ว แล้วจะมาเครียดตอนด่านเมื่อกี้เอ๊ะเราทำไงวะเฮ้ยพีเราทำไงอะ
หึ
เมื่อด่านเมื่อกี้เราทำยังไง
ก็อย่าโดนเห็ดอ่ะนั่นไง
เอ๊ะเอ๊ะ เจ้าตัง แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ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 อะ ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อนึกออกแล้วจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว จำได้แล้วจำได้แล้ว ขึ้นดิเอ้า เอ้า เออโอเคโอเคโอเค ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่ได้แล้ว บ๊ายบาย <laughs> เกือบโดน
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวจะโดนในตรงนั้นอะ ไป ไป เอะ เอา ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด อะ โอ้ยตายเครียด
วันนี้คิดไงไม่รู้เดินตามฝูวันไป ตึกคอม
อะ วันนี้เหรอ
อืม
ตอนแรกเราว่าก็จะไปอยู่
มันไปเล่นเกมกันไม่ไปดีสุดแล้ว มันได้เปิดเครื่องไอ้นี่ที่เขาไม่ให้เปิดอยู่
อะ นี่ไม่เป็นไร อะ ลืม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนินจานินจาอะเอาเฮ้ย ไป โอ้ย อะ จุดจุดจุดเลย
เฮ้ย ไอ้พวก monster สามารถกินเห็ดได้ด้วยเหรอ
อะอ้าว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปกินเห็ดเหรอ
เออพี่ได้ลองดูดิลองไอ้เห็ดดิ แล้วก็อันสุดท้าย
เฮ้ยเจ๋งอะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มันต้องกินเห็ดได้ด้วย เฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย อะ มันมีเงินตรงนี้จำไว้จำไว้ นี่กับดักเยอะนะ กับดักเยอะมันก็ไม่ดีนะ อะ
โดนอยู่ดีเล่นแบบเนี้ย
ยังไงก็โดนอยู่ดีอะ อะ อะเอา เฮ้ยทำไมต้องเป็นอย่างงี้ด้วยนะ โอ้ย จะบ้าแล้ว อะ กับดักเยอะนะเยอะไป เยอะไป นี่อย่างอันนี้ยังถือพอได้
มาริโอธรรมดายังเอาตัวไม่รอดเลย ร้องอะไรเต้าหู้
เอ้า18แล้ว <laughs> นี่18แล้วอ่ะ
เพื่อ
จะรอดไหมเนี่ย
ก็ไม่ ไม่ไง พี่กี่ชาติก็ไม่ผ่านตรงนี้เนาะ
เป็นหลายรอบแล้ว อะ โอ้ยอันเดิมอีกแล้วตาย20แล้ว แบบพี่ออยยังไงนะ เนี่ย เอิ่มต้องสงสัยต้องกลับไปดู อ่ะ ตายเอาตายเอาเว้ย อย่าต้องเล่นแบบเกรียนๆ
เอาฝั่งนี้
เกรียนๆนี่ไม่ได้ ทำเถอะ ข้าว เอ้า อ่ะเอ้ย ลืมโดด ลืมโดดไปนี่นี่นี่อิส อึช อึชอะอะอะ ไปไหนก็ไม่ได้ไม่อยากลง เฮ้ย ยุบข้ามข้ามข้าม ข้าม เราต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้ ไอเห็ด ไอเห็ดสดพระจะซึก
มันจะมีอีกตัวหนึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่ง
มันไม่ได้มีเราว่าไม่ได้มีอยู่ตัวเดียวนะมันมีหลายตัวเลยแหละถ้าเรายิ่งข้ามอ่ะ แล้วชาตินี้จะไปไหม ถ้ามันถึง40เมื่อไหร่นี่เราจะเลิกแล้วนะไม่ไหวแล้ว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แล้วก็ค่อยเล่นต่อ อะ สตันเลยสตันเลย
อีก11
ติดสตันเลยเมื่อกี้ อุ้ย
ว่าอยากเล่นพี
อีกสิบอีกสิบอีกสิบอีก เอา เฮ้ย
จงใจไว้
ไม่ได้ตั้งใจ ข้ามไม่ทันเลย อึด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  อึด ไป อ่ะ อุ้ย เริ่มจะไม่ไหวละ เริ่มจะเครียดหนักแล้ว แค่เกมเกมเดียวมาริโอก็แทบจะไม่อ่ะเอาเฮ้ย
อะ
เห็นไหม เห็นอะไรไหม เมื่อกี้เต่าหาย
เห็น ตาเลย
นี่อะ ลืมไปเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้วหกเลย เอาเฮ้ย อย่างกับไมเคิลแจ็คสันเลยมูนวอล์กมอสเอาไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้า
เฮ้ย เฮ้ยอะ เอาเฮ้ย
สี่
นี่เดี๋ยวตอนท้ายมีแถม เดี๋ยวมีแถมเดี๋ยวรู้เลย
สอง
เออมันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลย
สามเขาดาวเขาดาว
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้วเออ
อีนี่ยังไม่ดีอ่ะ
อ่ะ เล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้ว เล่นดีๆแล้ว ดีๆแล้วดีๆแล้วอะไร ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ีไปละ ไปละไปละ แล้วเจอกัน อ่ะ โอ้ยทนไม่ไหวแล้วครั้งสุดท้าย เอ้ย เอาเฮ้ยไม่ตกด้วย ไอพีมันไม่ตกว่ะ เฮ้ย เออ โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหววันแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันดู
ตึ๊ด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  โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว